สวัสดีค่ะ พี่น้องคะดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ตอนนี้ตามอีหลาอุงอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมหอดไทยตำบลกลางใหญ่อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มื้อนี้สาวน้อยต้องปลอดฝนนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่า <laughs> มื้อคืนนี่โอ้ยเนาะเฮ็ดกันแขนหลายเทื่อสิได้เปิดวง เที่ยงคืนกว่าๆพี่น้อง เพราะฉะนั้นมื้อนี้ต้องปลอดฝนนะ อย่าจุดได้เด้อค่ะบังไฟนั่นค่ะ เดี๋ยวฝนสิมา <laughs> จุดบังไฟพี่น้องมันจุดบังไฟหน่อยเนาะถ้าจุดบังไฟนี่ก็ซ้ำเอิ้นฝนแม่นบ่แต่ว่าเฮาขอบ่ทันเอาฝนตอนนี้ เอาไว้ไปตกน้ำทงไฮ่ทงนาตกมือใหม่ซะมื้อนี้อยากเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากเบิ่งอีหลาอุงอิง แล้วก็มีศิลปินรับเชิญ น้องแอมชลธิชา เห็นเพิ่นไลฟ์สดอยู่บางหันนี่กำลังแต่งหน้าแต่งตัวแต่งตนอยู่พอดีย่างเขามาว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยว นี่เจอ เอฟ ซี น้องแอมนะ <laughs> มาจากไสเดี๋ยวไปถามเพิ่นนะคะ มาจากไสไปถามเพิ่น
เอ้าผมขึ้นรู้สึกสบาย
กินก๋วยเตี๋ยวไปนั่งกับสิซอเพิ่นโลดล่ะนะมื้อคืนเราเจอกันอ่ามื้อคืนนี่มือกลองสาวน้ำยืนลงคลิปไปอยู่ว่าซั่นนะคะ เจอพี่ๆที่มาจากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ๆมาจากไสนะคะ
มาจากสมุทรปราการครับ
ผมมาจากสมุทรปราการครับ
จ้ะ
อันนี้นครปฐม
นครปฐม
อยู่อุบลครับผม
สมุทรปราการ
อันนี้อยู่
อุบลราชธานี
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วก็เป็นคนบ้านเฮา
แมน
แม่น
ค่ะ อ่า คือได้ไป
แต่ว่าแต่ว่าหลักๆอยู่กรุงเทพ
อ๋อ เพิ่น เพิ่นไปทำงานอยู่สมุทรปราการบ่คะ
ค่ะ
ก็ไปทำงานอยู่พุ่นแต่ว่าก็ซื้อบ้านอยู่พุ่นแล้ว
โอ้ ลงหลักปักฐานอยู่พุ่นแล้ว
ประมาณนั้น
มื้อนี้กลับมา จริง ๆ กลับมาตั้งแต่มื้อวานแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
มาแต่ตีสี่วันที่วันที่สิบครับ
อ๋อ มาตั้งแต่วันที่สิบ
แมน
ค่ะ แล้วมื้อคืนนี่ตามไปที่ม่วงสามสิบ
ครับ
เห็นบอกว่าจะมาเป็นกำลังใจพิเศษนี่คือน้องแอมชลธิชา
ครับประมาณนั้น
เป็นเอฟ
อืม
ซี ของน้องแอมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะมือ
เบิ่งที่เสือโลด
<laughs> เบิ่งแต่เสือก็ใส่เสือน้องแอมพี่น้องค่ะโทษนะคะพี่ยังนอจ้ะ
อามอนครับ
พี่อมรเนาะพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงล่ะคะ
จุ๋มค่ะ
พี่
จุ๋มค่ะ
พี่จุ๋มโอ้ซื้อเดียวกันกับผู้จัดการน้องแอมตัวนี้
ค่ะ
<laughs> พี่จุ๋มที่ว่านั่น <laughs> แต่ว่านี่พี่จุ๋มจากสมุทรปราการ
บ่ค่ะอยู่
จ้ะจาก
อุบล
อุบลค่ะ
อ๋ออยู่อุบลเฮาเนาะโอ้จ้ะส่วนพี่จุ๋มที่ว่านั่นนั่นผู้จัดการน้องแอมจ้ะ
จะจะอยู่อุบลคือกันที่อยู่
แล้วก็ พี่ล่ะคะ พี่ล่ะคะ
ไอ้สิงห์ครับผม
พี่สิงห์เนาะค่ะ ทั้งพุ่นล่ะคะ
พ่อเรืองพ่อเรือง
พ่อ
เรือง
พ่อเรืองเนาะอืมจ้ะติดตามน้องแอมมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่แรกเริ่ม
ตั้งแต่
ตั้งแต่แรกเริ่ม
ตั้งแต่ได้แชมป์ร่วมเพลงสมัยแรกเลยครับ
ครับ
โอ้ติดตามตั้งแต่น้องเขาไปประกวด
ตั้งแต่ได้แชมป์สมัยแรกเลยครับ
แมน
สมัยแรกเลยก็ตามมาตลอด
ตามมาตลอด
เป็นกำลังใจให้ตลอด
แมน
เราได้เคยไปเบิ่งน้องไปนี่บ่อยบ่คะ
โอ้
ไป
ไปหน้าเวที
นับบ่ถ้วนเด้อ
ไปเกือบงานอยู่เด้เกือบเกือบทุกงานนะคะ
ก็ประมาณห้าร้อยงานกับ
เกือบทุกงาน
เก้าสิบห้างานน่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี น้องแอมตัวจริงอีหลี
เอาลองถามเบิ้ง
ถ้าร้อยงาน
เอฟ ซี ตัวจริงอ่ะ
อัน
น้องแอมมือน้องแอมได้แชมป์เที่ย
จ้า จ้า
หกร้อยหกร้อยกว่าโล
แรกนะห้องเพลงอย่างเหรอ
จ้า
อะ
ห้องเพลงอย่าง
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง
นางรอง
ป้าดพี่น้อง
ถูกความมนมอง
ยอมไหมยอมไหม
ครอบครองมานานแรมปี
ป้า
เอฟ ซี ตัวจริง
ดพี่น้อง
ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใหญ่ดี
เป็นจังไดครับ
ถนนหมายเลขสองสี
เอฟ ซี กับ เอฟ ซี กับน้อ่งหลองเสียงพ่อกันบ่
บ่มีรถอายผ่านมา
ป้า
นี่ครับเพลงนี้
ดพี่น้องเอ้ยสวดสวดว่าแต่เดี๋ยวนะ
น้องแอมได้แชมป์
ยอมยอม
ขนาด เอฟ ซี ยังเสียงดีปานนี่อุ้ยแล้วน้องแอมสิซ้ำใดนี่พี่น้องคะน้องแอมเป็นกำลังใจนะคะนี่ เอฟ ซี เพิ่นเหนียวแน่นอีหลีเนาะแล้วก็มาถามมื้อคืนบ่ได้เบิ่ง
เมื่อคืนมาได้เบิง
มื้อคืนฮู้ตอนใดว่าน้องจะบ่ได้ขึ้นเวทีค่ะ
นี่มันเที่ยงคืนมา
อ่าเพิ่นเพิ่นแชทมาบอก
ค่ะ
ประมาณเที่ยงคืนนะมั้ง
ห้าทุ่มมั้ง
ห้าทุ่มกว่าอุ้ยเกือบ
เพราะว่าบอส
อืม
เที่ยงคืน
โจว่าไปเลื่อนไปก่อน
อืม
จ้า
เลื่อนมามื้อนี้
จ้าเพราะว่าฝนตกเนาะ
น้องก็เลย
ครับ
ไลฟ์สดก็บ่ได้
ค่ะ
สัญญาณอิหยังบ่ได้เลยก็เลยเลื่อนมาที่เขื่องในมื้อนี้
ครับครับ
เลยบอกกับมือกลองสาวน้ำยืนว่ามือมือมื้อนี้ก็จะตามมาอีก
ตามมา
มาพ้อกันพอดีพี่น้องมาพ้อกันพอดีอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ้าวอ้ายกินก๋วยเตี๋ยวไปนำคุยไปนำเด้อค่ะเด้อจ้ะ
ได้ครับได้ได้
จ้ะ
นี่แหละ
แล้ว
ผู้คุยผู้หลอก
แล้วผู้อยู่ทั้งอุบลนี่ล่ะคะผู้อยู่ทั้งอุบลนี่ก็เป็นแฟนคลับน้องแอมคือกันแม่นบ่คะอ๋อค่ะ
ครับ ครับ
อยู่ในอยู่ในกลุ่มบ้านฮักเพิ่นเลยแม่นบ่
ครับ ครับผม
ค่ะ
บ้านบ้านฮักน้องแอมเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะมื้อนี้มีมาไล่มาให้น้องติค่ะซันนี้เนาะ
จ้ะ
บ่พลาดบ่พลาดเออบ่พลาดนะคะนี่ล่ะพี่น้องค่ะเหนียวแน่นอีหลี เอฟ ซี แต่ละบ้านฮักเนาะแต่ออนซ่อนเนาะซุมื้อนี่นักฮ้องเพิ่นจะมีบ้านฮักผู้นั้นผู้นี้จังซี่เนาะม่วนกรุ๊บเลยทีเดียวอืม
มันจะไอ้ เอฟ ซี ไปเจอกันกับพ่อหน้าห้านพ่อกันกับม่วนกรุ๊ปหน้าเวทีนำกัน
แม่นบ่
หลายงานแล้วครับ ไปเจอไอ้
จ้ะ
ไปพี่น้องขึ้นไปประชันกับไรอัน
จ้าจ้ะ
เออไปเจอแม่น้องไรอันกันนะฮะกับ เอฟ ซี น้องไรอันกันนะฮะกับมาเต้นกันหน้าเวทีครับ
จ้าก็ม่วนไว้นำกัน
กับมวนไปนำกันครับ
ก็เลยรู้จักกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มันจักกันดีครับ
จ้ะ นี่นี่มาวงสาวน้อยนี่ก็สิรู้จัก เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งไปนำในบัดตานี้
โอ้
อาจ
ก็จะ
ขึ้น
จะประมาณ
มื้อ
บ้านเดียวกันปะ
บ่บ่เออ
อ่ะ
กับน้องอุ้งอิงไหมบ้านเดียวกันปะ
มื้อมื้อมื้อคืนที่ติดผลนำกันสี่ห้าคนน่ะก็ฮู้จักกันแล้วครับเมื่อคืนนี่
จ้ะ น่าเห็นบ่จักหน่อยก็ม่วนนำกัน
เออแล้วคุยกันคุยกันเมื่อคืนก็กลับมาเบิ่งนำกันอยู่ครับเดี๋ยวก็ม่วนนำกัน
จ้า
แล้ว
จ้านี่ล่ะ
วันนี้กลับมาเบิง
มื้อนี้สิเจอบ่ดอก
จ้ะ
คนนี้ติดลม
ติดรถเลยก็เลยบ่ได้กลับ
โอ้มือมือขึ้นเป็นจังไดนะ
เออ
แต่ก็กลับมาเบิ่งไอ้สาวน้อยต่อครับ
ติดลมจน รถเป็นสิบกว่าคันนะ
มื้อคืนนี่ไปจอดรถหม้องเพิ่นให้ฝากรถนั่นอยู่ทุ่งนาแม่นบ่
ครับ
ครับครับ
บัดตานี้ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้
ติดลม
ติดลมเบิด
ก็เอารถไถลาก
เออใครล่ะ
ลากตอนใดจักโมงคะมื้อคืนนี่มื้อมื้อเช้านี่
หาทุ่ม
เที่ยงคืนกว่าอยู่
โอ้ย
บ่ลากลากมันขึ้นครับลาก
เด้ คุณดาวมาคืน
ลากแต่มื้อคืนเลยบ่
หาทุ่ม
เกือบตีหนึ่งอ่ะ
เกือบตีหนึ่งเพราะว่าคน
อ๋ออ๋อ อ๋อลากขึ้นมาก่อน
ครับ ครับ
อ๋อ เพราะว่าเห็นหลายคนเพิ่นว่าต้องท่าสองโมงเช้าพู้นล่ะว่าซั้นเต้ยลาแล้ว
เวลา
อืม ค่ะ
มันขึ้น เลยถือโอกาส ไอ้น้องแอมบ่ได้ร้องเลยต่อหน้าเวทีอุ๋งอิ๋งเลย
<laughs> ถือโอกาสเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งไปนำกันเนาะจ้ะ
จะได้ก็ครับเออจะได้ก็ได้มาแล้วก็เลยเออ
จ้ะ ก็ม่วนไปนำกัน
ได้เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งให้กับไป
จ้ะ
ให้กำลังใจ สาวน้อยบ้านอีจริงๆกับบ้านไกลๆกันครับ
อยู่ไสคะ
ผมอยู่ไอ้ศรีเกษอะบ้านผมไอ้ห่างจากบ้านน้องน้องบ้านน้องคู่นั่นประมาณสี่กิโล
อ๋อบ่บ่ บ้านหนองคู อ๋อ จ้ะ จริงๆก็คนแถวนั้นเนาะ
คนแถวๆบ้านน้องนั่นแหละครับ
จ้ะ ก็เป็นกำลังใจให้คือกันให้
ก็เป็นกำลังใจให้น้องคือกันนั่นแหละครับคนบ้านเดียวกันคนศรีเกษคือกัน
จ้ะ แม่นจ้ะ
เพียงแต่ว่ามาได้ติดตามน้องแอมก่อนเพราะเพราะก่อนนั้นน้องน้องอิงเพิ่นบ่ทันมาอยู่สาวน้อยเนาะ
จ้ะ
ก็เลยรู้จักน้องแอมมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วก็เลยติดตามมา
จ้ะ
ก็เบิ่งเพิ่นอยู่ดอกนี่คลิปของ YouTube สาวน้อยแฟนเพจเพิ่นจะได้เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งครับทุกคลิปทุกหยังอยู่
ก็ได้นะเนาะ เราเป็น เอฟ ซี หลักๆของผู้ใด แต่ว่าเราก็เบิ่งได้ เป็นกำลังใจให้ซุคน
เบิ่ง ก็ม่วนเดะล่ะผมว่าน้องน้องก็เออ
จ้า ลูกหลานเราทั้งนั้น
แม่ลูกหลานเฮาทั้งนั้นแหละ
จ้ะ แม่น ลูกอีสานคนบ้านเราทั้งนั้น
แล้วเพราะว่าอีกอย่างอีกอย่างก็เป็นเด็กน้อยเด็กน้อยฮักดีทั้งสองคนวัยใสแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
เป็นวัยเด็ก
เป็นวัยเด็กธรรมชาติบริสุทธิ์ผมว่าสองคนนี้การแสดงออกการหยังเป็นธรรมชาติเป็นบริสุทธิ์แบบว่าบ่ได้เสแสร้งบ่ได้ปรุงแต่งน่ะ
ค่ะ
อีหลีผมก็เลยเออตามตามหลักก็มักทั้งสองล่ะแต่ว่าเฮาก็ เอฟ ซี เฮาก็ เอฟ ซี ได้ผู้เดียวเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเวลาการสนับสนุนตามติดตามเฮาก็ติดตามได้หมดครับ
ได้เบิด แม่นจ้ะ
แล้วเฮาก็เห็นความน่ารักความเป็นธรรมชาติใสซื่อของทั้งสองคนคนน้องอิงเพิ่นก็ตามฉบับของเพิ่น
ค่ะ
น้องแอมเพิ่นก็ตามฉบับของเพิ่น
ค่ะ
ที่จริงก็น้องๆก็รักเอ่อเป็นเด็กดีทั้งสองคนรักที่หาเงินช่วยเหลือครอบครัวพ่อแม่
จ้ะ
ตามฝันตามหยังอยากเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
จ้ะ
ครับ
น้องแอมนี่ก็เพิ่งขึ้นบ้านใหม่ไปเนาะ
ไป
แม่น
ครับครับ
บ้านใหม่กับไป
บ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่
ไปบ้านเกิดกับไปครับ
อ๋อ วันเกิดก็ไป ขึ้นบ้านใหม่ก็ไป
แมน
โอ้ย สุดยอดพี่น้องค่ะ <laughs> สุดยอด สุดยอดนี่ล่ะ
ก็คือ
งานงานรับเชิญอยู่มุกดาหารผมก็ตีรถจาก สมุทรปราการ
ค่ะ
มามุกดาหาร
ค่ะ
รับเชิญนี่ยังก่อนไอ้แท็กแท็กกี้เนาะแท็กกี้สกลนารี
ตะกี้
เพก เพ็กกี้สกลนรีอือ
ตะกี้สกลนรีครับ
รับเชิญ
ก็ไป
รับเชิญแค่สามเพลงนะ ผมก็ไป
ก็ไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เมื่อเมื่อ
นี่นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าฮัก ฮักแล้วฮักเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนคุยกันกับแฟนแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าติดผลนำกันเพิ่นตลกแฮงว่าเพิ่นฝันฝันว่าได้ได้ได้ฝันว่าเห็นศิลปิน
จ้าจ้า
ไปคิดฮอดศิลปินเพิ่นก็เลยมาเบิ่งเมื่อคืนคุยกันตลกดี
แม่นแม่นแม่นมีแม่ผู้หนึ่งแม่นบ่
อ่าแฟนแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นคุยกันเพิ่นว่า
แม่นบ่ ผู้หญิงวะ
แม่ยิงแม่ยิง
แม่นแม่นเพิ่นเว้าให้หนูฟังอยู่ เพิ่นว่าจนฝันเห็น
เออ จนฝันเห็น
<laughs>
มาแฮงจนฝันเห็น
จ้าจ้าแม่นอยู่
ครับ ครับอยู่บ้านผมก็มักหลายอยู่บ้านผมก็มามันอยู่ใกล้กันเนาะเพิ่นก็ขี่รถมาถ่ายรูปกับน้องหลายไอ้คนอยู่บ้านเดียวกันนะ
โอ้สุดยอด จ้ะ
ที่แฟนคลับแม่นะ
จ้ะจ้ะขอบคุณในหลายพ่อจ้ะจ้ะ
ก็คือ ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณในหลายค่ะนี่ล่ะพี่น้องค่ะจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ล่ะพี่น้องค่ะ เป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นเป็นกำลังใจตามไปสู่หม่องขอบคุณในหลายเด้อค่ะ เด้อเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวกับกวนเพิ่นได้เดียวนี่
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ว่ามันหยัง
ฮะ
ฮะ
เอ้า
ยังส้นกันยังไงมาเกินเนี่ยแม่
เอาแม่นบอกค่ะ <laughs> โทษได้หลายเด้อผู้ใดตำไป
ก็ไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปน้องก็ไปถ่ายแต่ว่าหัน
โอ้
จำได้อยู่แต่ว่าอัน แบบว่าถ้าต่างคนต่างถ่ายคลิปเนาะก็เลยว่านั่นกัน
จ้ะ นั่นก็ติดต่อติดต่อประสานงานให้เพิ่น
ค่ะ
จ้ะกะกะหนูนี่ล่ะ
ก็เห็นแต่คลิปนั่นแหละเห็นคลิปแรกอยู่หัน
หนูนี่ล่ะจ้างแต่ว่าอันรายละเอียดของงานบ่ค่อยฮู้ปานใดมื้อนั้นอืมกะ
อ๋อ
ไอ้คนมีช่อง YouTube อยู่ครับฝากช่อง YouTube สิงสองฟังสิงสองฟังครับ
ของไผคะ สิงห์สองฝั่งเนาะของพี่สิงห์เนาะจ้ะ
YouTube ฟังฟังเอ่ออ่าฝาก
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ฝากแฟนคลับน้องอิงครับคุณน้ำเด้อ
จ้าจ้าได้เลยนะคะ สิงห์สองฝั่งพี่น้องค่ะเพิ่นมีช่อง YouTube ของเพิ่นจ้ะอ้าวดีเป็นกำลังใจซอยกันดันซอยกันพี่น้องเอ้ยผู้ใดเฮ็ดหยัง
แต่ว่าผมนี่สิงหลายฟังเลย
คือ ค่ะ <laughs>
ฟังแม่น้ำเจ้าพระยามาหอดฟังแม่น้ำโขง
มามาฮอดฟังแม่น้ำโขง นี่จะเป็นกากหลายฟังแม่น้ำมูลก็ฮอด
เออไม่แม่มันยังขามแม่น้ำมูลมาเลยไก่
ค่ะแม่น้ำมูลแม่น้ำชีล่ะค่ะเครื่องในแม่น้ำชีค่ะจ้ะ
อืม ค่ะไม่หลายได้ดิ
บ่บ้านผมติดทะเลอีหลีติดแม่น้ำเจ้าพระยาอีหลี
อืมค่ะค่ะสิงหลายฟัง
อืมแต่ว่ามีลูกสาวอยู่แม่น้ำโขง
โอ้แข่งกันสูง
โอ้จ้ะ
ใจกันสูง
เอ้าเบิ่งสถานการณ์แล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้น่าจะปลอดฝนอีหลี
อืม
ขอขอให้ปลอดครับ
มื้อนี้สาวน้อยอ่าสาวน้อยแอมชลธิชาสาวน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่าสิปลอดฝน
อืม สองสอง
มีแต่ผู้สาวเด้เนาะซอยกันปักหัวสิไข่ติล่ะ
โอ้โอ้
เครื่องน้องเครื่องของอิงเครื่องของแอมซอยกันปัด
แม่นมีแต่ผู้สาวทั้งนั้นจ้ะ
เป็นสาว
เอาละคลิปนี้เดี๋ยวขอบคุณพี่ๆได้หลายเนาะที่เว้าจากันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจังมวนหนาหาน้ำกันเนาะจ้าขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณในหลายค่ะค่ะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ติดตามมาฮอดมาถึงแล้วนะคะ ที่ หน้างานสาวน้อยเพชรปานแพงคืนนี้น่าจะม่วนจนสอดแจ้งเตยล่ามื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกบอกไว้แล้วว่าสาวน้ำยืนก็เตยล่านำคือกันพี่น้อง
มีดาวมีดาว
สิขึ้นไปล่ำติว่าสันบ่ค่ะ สิเป็นกำลังใจหน้างาน
ดาวออกแล้วดาวออกแล้ว
พอดีมันอาหารพร้อมกันล่ะ
ค่ะ
บอกว่าดาวออกแล้ววะเนี่ย
ลาออกแล้ววะ
โอ้ดาวดาวออกแล้ว
โอ้ดาวมาแล้ว ดาวมาแล้ว แจ้งพี่น้องคะบ่มีฝนดอกมื้อนี้อ่ะ
เหลือแต่ใจสุด ดาวมาแล้วเหลือแต่ใจสุด
ขอบคุณในหลายที่ติดตามเด้อค่ะ อยู่ดีมีแห้งหักหักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ